สวัสดีครับนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูแสงนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการจัดเรียงอนุภาคของสสารกันนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าคุณครูสอนวิชาอะไร ใช่แล้วครับ คุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองครับผม โดยในคาบนี้นะครับ เราจะต้องมารู้จักกับการจัดเรียงอนุภาค แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค และก็การเคลื่อนที่ของอนุภาคของสสารชนิดเดียวกัน ซึ่งอาจจะอยู่ในสถานะของแข็ง ของเหลว หรือว่าแก๊สนั่นเองครับผม ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหากันนะครับ คุณครูอยากจะรู้ว่าสสารในความหมายของนักเรียนคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ สสารนั้นก็คือสิ่งที่มันมีมวล ต้องการที่อยู่ และสามารถสัมผัสได้ หรืออาจหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา มีตัวตน ต้องการที่อยู่ สัมผัสได้ เราอาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้ ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่า สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราล้วนแต่เป็นสสารทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น อากาศ หิน ดิน น้ำ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองครับ ส่วนสารนะครับก็คือสสารที่ศึกษาจนเราทราบสมบัติและก็องค์ประกอบที่แน่นอน ซึ่งสารทุกชนิดนะครับ ก็จะมีลักษณะจำเพาะ ที่สามารถนำมาใช้ในการระบุชนิดของสารนั้นๆ ได้ ลักษณะเฉพาะตัวนี้จะเรียกว่าสมบัติของสารนะครับ ซึ่งสมบัติของสารก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของสารนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เนื้อของสารครับ หรืออาจจะเป็นสี อาจจะเป็นกลิ่น รส การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ หรือแม้กระทั่งจุดเดือดจุดหลอมเหลว แล้วก็ความเป็นกรดเป็นเบสนั่นเองครับ โดยตัวอย่างเช่นนะครับ สมบัติของน้ำบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งสมบัติของน้ำบริสุทธิ์นะครับ ก็จะไม่มีสีครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่น ไม่มีรส แต่จะมีจุดเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส แต่จะมีจุดเยือกแข็งที่ 0 องศาเซลเซียสนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนจากคาบที่แล้วนะครับ โดยคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างมาให้เราดูทั้ง 5 ชนิด เราพอจะตอบคุณครูได้ไหมครับว่า สิ่งไหนที่เป็นสสาร และสิ่งไหนที่ไม่ใช่สสารครับ ใช่แล้วครับ สสารก็คือ ก้อนหิน ไอน้ำ แล้วก็น้ำคลองครับ อย่างที่ครูได้อธิบายให้เราฟังแล้วว่า สสารคือมันต้องการที่อยู่แล้วก็สามารถสัมผัสได้ แต่ไฟฟ้าและความร้อนไม่สามารถสัมผัสได้ จึงไม่จัดว่าเป็นสสารนั่นเองครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกับนักเรียนยังไงครับ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วครับ มันก็คือการหลอมแก้วนั่นเอง โดยมันจะสร้างเพื่ออะไรครับ ใช่แล้วครับ มันจะสร้างเพื่อทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแก้ว โดยมันจะต้องผ่านกระบวนการหลอมเหลว และขึ้นรูปแท่งแก้วใหม่นั่นเองครับ ซึ่งการทำผลิตภัณฑ์จากแก้วให้มีรูปทรงต่างๆ เกี่ยวข้องกับพลังงานไหมครับ ใช่แล้วครับ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับพลังงานแน่นอนครับ เพราะว่าการทำผลิตภัณฑ์จากแก้วจะต้องอาศัยความร้อนกับแก้วในเตาหลอม ความร้อนจะทำให้แก้วหลอมเหลว จากนั้นมันจึงขึ้นรูป แล้วเราก็นำแก้วที่ผ่านการขึ้นรูปไปอบเพื่อปรับลดอุณหภูมิลงอย่างช้าๆ จนกระทั่งถึงอุณหภูมิปกตินั่นเองครับ โดยขั้นตอนการผลิตแก้วจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของแก้วอย่างไรบ้างครับ ใช่แล้วครับ แก้วนะครับมันจะเกิดการหลอมเหลว โดยได้รับความร้อนจากเตาหลอม จะทำให้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว ดังนั้นแล้วแก้วจึงเกิดการแข็งตัว จากการนำไปขึ้นรูป โดยทิ้งให้เย็นทำให้เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งนั่นเองครับ แล้วถ้าสารชนิดอื่น ๆ ที่ต่างสถานะกัน คุณครูอยากจะรู้ว่าจะมีการจัดเรียงอนุภาค แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค และก็การเคลื่อนที่ของอนุภาคจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ โดยคุณครูจะให้เราไปหาคำตอบจากวิดีทัศน์เรื่องการจัดเรียงอนุภาคของสสารครับ โดยเราจะกำหนดให้ทรงกลมสีส้ม แทนด้วยจำนวนแต่ละอนุภาคของสาร ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ อนุภาคของสสารเนี่ยจะมีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ โดยของแข็งอนุภาคจะอยู่ชิดกัน อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และจะมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ และไม่ขึ้นกับภาชนะที่บรรจุด้วยครับ ดังนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าก้อนหินซึ่งเป็นของแข็ง มีลักษณะเป็นก้อนที่มีรูปร่างและปริมาตรเหมือนเดิม ไม่ว่าจะใส่ไว้ในภาชนะใดก็ตามครับ ส่วนสถานะของเหลวนะครับ อนุภาคจะอยู่ห่างกันมากกว่าในของแข็งเล็กน้อย และจะไม่เรียงตัวกัน แต่ละอนุภาคจึงเคลื่อนที่ไปมาได้ทำให้ของเหลวเปลี่ยนรูปร่างได้ แต่ของเหลวก็ยังมีแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคสูง จึงเกาะกลุ่มกันไม่ฟุ้งกระจาย ตัวอย่างอิสระ จึงทำให้ของเหลวมีปริมาตรที่แน่นอนครับ ดังนั้นถ้าเราเทน้ำสีซึ่งอยู่ในสถานะของเหลว มีปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เทลงในภาชนะที่มีรูปร่างแตกต่างกัน เราจะเห็นว่าน้ำสีมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามรูปร่างของภาชนะนั้น โดยที่ปริมาตรของน้ำสียังคงเป็น 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่าเดิม แสดงให้เห็นว่าของเหลวมีรูปร่างไม่คงที่ แต่มีปริมาตรคงที่ครับ ส่วนทางด้านอนุภาคของแก๊ส จะเห็นได้ว่าอนุภาคอยู่ห่างกัน กระจัดกระจายกันออกไป เคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระ จึงทำให้แก๊สแพร่ไปตามพื้นที่ว่างของภาชนะได้ทุกส่วน รูปร่างของแก๊สจึงเป็นไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าแก๊สมีรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงตามรูปร่างและปริมาตรภาชนะที่บรรจุ ถ้าครูบรรจุอากาศซึ่งอยู่ในสถานะแก๊สลงในลูกโป่ง แล้วต่อเข้ากับถุงมือยาง เมื่อครูปล่อยมือที่บีบหลอดนี้ออกมา แก๊สจากลูกโป่งที่มีลักษณะเป็นทรงกลม จะเคลื่อนที่ไปยังถุงมือยาง โดยแก๊สจะฟุ้งกระจายในถุงมือยาง ทำให้แก๊สมีรูปร่างและปริมาตรตามถุงมือยาง เราจึงสรุปได้ดั่งตารางที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นนี้ครับ
หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอกันแล้วนะครับ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เราได้ทำกันนะครับ ก็คือคุณครูจะให้เราแบ่งกลุ่ม 4-5 คน ให้ไปเขียนแบบจำลองอนุภาคของสสาร
และนี่นะครับก็คือตัวแทนกลุ่มของห้องที่ได้ทำแบบจำลองอนุภาคของสสารมาให้เพื่อนๆเราดูนะครับ จากการเรียนเรื่องนี้ เราจึงสรุปได้ว่าสารที่พบโดยทั่วๆไปจะมีสถานะที่แตกต่างกันทำให้มีสมบัติที่แตกต่างกันไปด้วย สารบางชนิดสามารถทำให้มีสถานะต่างๆ ครบ 3 สถานะได้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความดันนั่นเองครับ ก่อนที่จะหมดคาบนะครับ ครูก็มีเกมให้นักเรียนได้เล่นกัน เพื่อที่จะได้ทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาในคาบนี้อีกด้วยครับ โดยเกมนี้นะครับ ครูจะส่งลิงก์มาให้เราในทางกลุ่มเรียน แล้วก็ให้เรากรอกชื่อเลขที่เข้าไปและเริ่มเกมได้ครับ แล้วเดี๋ยวครูจะลองเล่นให้เราดูสักหนึ่งรอบนะครับ และครูก็มีการบ้านให้เราได้กลับไปฝึกทำซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน2ตอนนะครับ ถ้าเสร็จแล้วให้หัวหน้ารวบรวมเอาไปส่งไว้ที่โต๊ะครูเหมือนเดิมนะครับ และก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะครับ ไม่งั้นครูจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นของใคร
ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการบ้านที่ครูสั่งวันนี้ นักเรียนก็สามารถทักมาในไลน์ส่วนตัว หรือว่าทักมาในไลน์กลุ่มห้องก็ได้นะครับ โดยคุณครูจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้เรานะครับ สำหรับการเรียนการสอนในคาบนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในคาบหน้านะครับ บ๊ายบาย